ช็อกโกแลตพร้อมสามขนาดไซส์เล็กไซส์จัมโบ้ แล้วก็ไซส์กลางในมือของโจลี่ ให้ตายสิสมบูรณ์แบบ ใหญ่แบบนี้ทำอะไรดีนะ ขอลุยก่อนแล้วกันนะ ยาฮูเตรียมส่วนผสมให้พร้อม วิปครีม <laughs> จัดไปแบบจุกๆกันเลยทีเดียว อย่าลืมมาร์ชเมลโล่นุ่มนิ่มนะ เข้ากันกับวิปครีม ราด Choco Time เบิ้ลสองไปเลยสิคะท่านผู้ชม อือหรูหรามากแม่ มีหน้าก็ทำไม่ได้ โลลิก็อย่าหวังเลย กินแล้วนะ <laughs> อืม อร่อย อิจฉาจัง เล็กกระจิ๊ดริดเดียวอะ
Hmm.
อ่าฮะ มาสเตอร์เชฟลอลี่ นี่เลย ใช่ ปัง เค้กช็อกโกแลต สมกับที่เป็นเชฟกระทะหลุด
Hmm.
ยังไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ ช่างแกะสลักลอลี่ เอาละ น้องเหมียว นี่มันพรสวรรค์ล้วนๆเลยนะเนี่ย Enjoy หา ทั้งน่ารัก ทั้งอร่อย สุดยอด และแปลงร่างเป็นศิลปินอาฮะ ถึงเวลาที่จะรังสรรค์อาหารสุดอลังการ และหม่ำได้หอไอเฟลทำได้ไหม สนใจเอาของฉันไปดูไหม โอเคก็ได้ จับตาดูไว้ให้ดีๆนะ โอ้โห โอเค โอเค จะเริ่มแล้วนะ สัมผัสวิเศษแปลงร่าง ไงล่ะชอบไหม <laughs> สุดปังอลังการมากเลยนะเธอ เธอคือเพื่อนสุด love จริงๆ อุ้ยตาย อี ของเธอดูแย่มากอะถ้าเทียบกับของฉัน หน่อยแน่เย้ เตรียมตัวไว้ อย่าอามีน่าจอมแซบเย้ ตายตายอะไรเนี่ย อุนจิช็อกโก้เนี่ยเนอะ ชอบเลยสิเย้ เฮ้ยมีแต่คนเพี้ยนะ ฉันน่ารักพิซซ่าถาดมาเริ่มเลย อยากได้แบบนั้นบ้างให้ตายสิ ช่างเหอะตกแต่งดีกว่าราตทางไง คิดอะไรดีๆออกแล้ว ต้องออกมาเลิศแน่เลย
หืม
โห อะไรอะหมวกพิซซ่าไงสวยหรูดูไฮแฟชั่น เป๊ะปังมะ เลิศไหมล่ะจ๊ะเพื่อนๆ <laughs> ปิ๊งล่ะถึงเวลาหรรษากดปุ่ม
Hmm.
ว้าวฝนท็อปปิ้งแฮม ปังมาก และก็ชีสกอด สวยงามเลิศมากแม่ <laughs> อลังการดาวล้านดวง อ๋อลืมซอสอะ ไหน ซอสฉันอยู่ไหนกันนะ อ๋อตื่นเต้นอะทำไมซอสไม่มาล่ะเธอลองกดปุ่มดูสิโอเคไหมเออไม่มีปัญหา ต้องใช้ค้อนทุบ เออเออระวัง เกือบไม่รอดแล้วเชียวเรา เอออาอาบซอสให้ทั่วไปเลยนะจ๊ะเธอ เออ ไม่ เกือบไม่ทันซะแล้วสิ ขอบใจสำหรับซอสนะแล้วกินก่อนนะจ๊ะมีความสุขจริงๆเลย <laughs> ชอบซอสก็ไม่บอก ไงเพื่อนเปิดได้ทุกคนฉันได้ อะไรอ่ะคุกกี้น้ำตาลสำหรับทำ challenge แกะสลักตามรูปเหรอโชคดีที่ตั้งใจเรียนวิทยาศาสตร์มา ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ในการช่วยเหลือ ซูมเข้าไปเลย แล้วก็ค่อยๆแกะออก อ๋อฉันได้ไซส์บิ๊กเบิ้มเลย เอาล่ะเสร็จเรียบร้อยง่ายง่ายสบายเบรือนะ ของรางวัล เบอร์เกอร์สุดปังแสนอร่อย <laughs> แซ่บอีหลีนะคะนะ โอเคฉันต้องลุยบ้างละ เริ่มได้อืมไม่น่าจะยากนะ เลย ขอนทอเอ่อดูดูท่าจะไม่รอดนะนั่นน่ะ ไม่อยากจะเชื่อไงล่ะแล้วไหนล่ะรางวัลของฉันนะฮะ เออเบอร์เกอร์ไก่แซ่บเหรอ รสมากแม่ ได้กันหมดเลย ตาฉันแล้วสินะใช้วิธีง่ายๆสไตล์ basic ก็แล้วกันน่ะเข็มเลย ทำอย่างระมัดระวัง เฮ้ยพระเจ้าช่วยเหงื่อไหลหมดแล้วเนี่ยขออย่าให้แตกเลยขอร้องอ่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วอีกนิดอีกนิด โอ้ เรียบร้อย ไหนล่ะของรางวัล yes เบตตี้คอนคอนของเธอ อุ๊ย sorry นะหมดกันที่ฉันอุตส่าห์ตั้งใจทำอ่ะไม่ อีแหว มนุษย์ซอสถือกำเนิดละมั้ง ไปอาบน้ำก่อนไหมเจ้าพ่อคุณ จะเปิดแล้วนะ <gasps> นี่มัน candy เหนียวนุ่มหนึบหนับ เอ่อหนอนน้อยเหรอ น้อยจังอะ นี่สิของจริง ก็มีแน่นๆ จุกๆไปเลย หน้าตาน่ากิน หาอิจฉาตาร้อน อ๋อรู้แล้ว ถึงเวลาของความอร่อย รับรองแผนเนี่ยเด็ด ใส่ลงไป จากนั้นก็เติมน้ำอัดลม คอยดูนะ รับรองว่าทุกคนจะต้องตกตะลึงอย่างแน่นอน สู้ซ่าปะทังเก้ เจ๋งแป้ง อืม อร่อยจัง หืมอ๋อใช่ เตรียมท่อไว้พร้อมล่ะ ดูไว้ให้ดีนะ ต่อกันแบบเนี้ย ชิ้นละหนึ่ง โอ้นี่มัน candy แล้วก็เจลลี่น้ำผึ้งนี่ ฟินจังเลย เอาล่ะ ลงไปซะ ถึงเวลา create เลิศมาก น้ำตาจะไหลเลยอะ ถึงเวลาลิ้มลองรสชาติสิบสิบสิบ นี่สิที่เขาเรียกว่า ความสุข เอาล่ะ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้ว ไปเลยลูกแม่ โดดมาให้หมดไปเลย เรียบร้อย ไอติมเจลลี่แสนอร่อย อืม yummy ชีวิตดีๆอะ ฮะก็เกิดอะไรขึ้นอะถึงเวลาสนุกแล้วสิ โอ้โห มาตรงนี้เลยเหรอเนี่ย Sorry นะจ๊ะ girls กินเยอะนะไม่ดีหรอกนะ <laughs> หวัดดีเต้าชิป เสียใจด้วยนะจ๊ะมาร์คดวงนายนะตกสุดขีดเลย ส่วนสาวๆได้ของดีๆหม่ำกันเลยมะ เออณจุดนี้ใช้คำว่าหม่ำคงไม่ได้ อะไรอ่ะ ฮะมีอะไรอยู่ข้างในอ่ะ โถเอ้ย ซอส แต่ไม่มีอะไรให้จิ้มเลย โถโถโถมาร์ค เรเชล คิดอะไรดีๆออกแล้ว หอนายมาร์คเรื่องนี้ไม่จบสวยแน่ๆ <laughs> ลุยเลยเซ่คอยดูผลลัพธ์ก็แล้วกันเนี่ยงานนี้จะต้องสนุกแน่นอน เปิดแล้วจ้า ปุ๊บปั๊บเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็ออกมาดีกว่า เสร็จเราไม่มีใครรู้แน่ทานให้สนุกนะ กรอบกรอบใครมาทำเซอร์ไพรส์ใหญ่ฉันล่ะเนี่ย ขนมของฉันหายไปไหนกันล่ะฮะ ดูเหมือนว่าเรเชลจะดูออกแล้วอะเตรียมตัวโดนแก้เผ็ดเอาไว้เลย นี่เอาซอสไหม แน่นอนเอาสิ อ่ะฉันให้ฮะ ทีนี้ บูม เต็มหน้าเลย โชว์สนุกดีไหมแคท โชว์สวยชะมัดอะ โอ้เรเชลนั่นเป็นฮอทดอกที่เล็กที่สุดเท่าที่เคยเห็นมาเลยโฉย แต่นี่อย่างน้อยมากับเคทก็ได้เยอะพอควรเลยนะ มาหม่ำกันเลยแค่จะต้องราดซอสลงไปนิดนึงนะ น่ากินนะ ทานให้อร่อยนะจ๊ะ ว้าวกินหมดในคำเดียวเลยเหรอเจ๊ ใช่เออสบายมากเออถ้าจะหิวจริงอะมาร์คฉันเชื่อว่านายมีอะไรให้ทำอะนะ กินให้หมดเกลี้ยงไปเลย โอ้ใช่ ซอสจุกจุก อืมฮ่าโชโชโชเรเชลเออไงดี เออหยุดเดี๋ยวก็ราดเต็มแล้ว เฮ้ยเฮ้ยจดจ่อเออโจว้าย เละเลยพังไม่เป็นท่าแล้วเนี่ย เออไม่เป็นไรนะปลอบใจกันนะจ๊ะ <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจบนะ มาบอกกันหน่อยว่าชอบตอนไหนมากที่สุด วิดีโอใหม่กำลังจะอัพในไม่ช้าอย่าลืมกดติดตามกดกริ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยล่ะ เราต้องไปก่อนนะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าบาย